ใครที่กำลังเจอสภาวะเงินขาดมืออยู่นั้นอยากรู้ไหมว่าครูใช้วิธีไหนในการดึงดูดเงิน 500,000 ได้ให้ได้มาภายใน 5 นาที อยากรู้ไปเลย สวัสดีค่ะผมค่ะจากเพจมหัศจรรย์แห่งรักและกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ วันนี้นะผมจะให้เคล็ดลับเลยนะว่าเราจะดึงดูดเงินอย่างไรนะ เราจะสั่งจักรวาลอย่างไร และเราจะต้อง control อารมณ์เราแบบไหนนะคะ เราถึงจะได้เงินในจำนวนที่เราต้องการหรือว่าเราปรารถนานะคะ วันนี้เนี่ยครูจะคายจะขาบให้กับทุกคนเลยนะ จะคายแบบหมดเปลือกเลยว่าวิธีไหนเนี่ยที่ครูทำแล้วครูได้ผลทุกครั้งนะคะ แบบว่าจักรวาลจะส่งมาให้อย่างเป๊ะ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 จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกนะคะว่าการใช้กฎแรงดึงดูดนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณนั้นเนี่ยลองเอาไปใช้วัน2วัน3วันแล้วคุณไม่เห็นผลแล้วคุณล้มเลิกยกเลิกนะคะ ถ้าคุณบอกว่าไม่เห็นจะได้เลยแปลว่าคุณกำลังยิ่งผลักมันออกไปจากคลื่น vibration ที่คุณสมควรที่จะได้รับใช่ไหม และคุณจะต้องทำอย่างไรนะในการคีปพลังงานของคุณแบบไหน และคีย์คือรู้สึกแบบไหนนะ ถึงจะได้รับเงินตามจำนวนที่คุณนั้นร้องขอหรือว่าสั่งจักรวาลให้ไปหาให้คุณนะคะ ไม่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังเผชิญกับเหตุการณ์แบบไหนนะ หรือว่าคุณกำลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจแบบไหน หรือสภาวะ สภาพคล่องในบัญชีของคุณหรือในกระเป๋าของคุณ มันเป็นแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ปุ๋มจะบอกให้นะว่าคุณจะมีถ้าสมมุติว่ามันติดลบหรือมันเป็นศูนย์เนี่ย มันจะมีเคล็ดลับหนึ่งนะว่าจะทำอย่างไรนะ ที่จะเปลี่ยนคลื่น vibration จากศูนย์ให้กลายเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะ เป็นล้านก็ได้นะ อันเนี้ย ใครๆก็ทำได้แต่เลยนะ คุณห้ามจำกัดตัวเองนะ แล้วก็ห้ามถามว่าทำไมฉันไม่เห็นจะได้เลยทำไมคนอื่นเขาทำได้กันทำไมคนนู้นคนนี้คนนั้นทำได้ ทำไมฉันร้องขอแต่ละครั้งทำไมฉันรู้สึกว่าทำไมฉันไม่ได้สักที คุณต้องยกเลิกคำถามนี้ออกไปจากหัวคุณก่อนนะคะ และวันนี้เนี่ยจะมาบอกเลยว่าอะไรนะที่จะทำให้คุณนั้นเนี่ยสามารถพิชิตเงินในจำนวนที่คุณนั้นเนี่ยได้สั่งจักรวาลไปนะ โอเคป่ะ หนึ่งเลยนะหนึ่งเลยคีย์หลักของคุณที่ผมบอกเสมอก็คือว่าคุณต้องเซตใช่ไหมตั้งเป้าหมายว่าคุณนั้นเนี่ยจะต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ใช่ปะและคุณนั้นเนี่ยจะอยู่ในคลื่นแบบไหนที่คุณจะพร้อมที่จะได้รับทุกครั้งที่ผมทำนะคะ มันได้ผล 100% จริงๆแล้วเนี่ย ครูเองเนี่ยก็ใช้หลากหลายวิธีนะ ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะ ก็ลอง test ตัวเองทดสอบตัวเองนะคะว่าเฮ้ยฉันต้องอยู่จับตัวเองว่าสภาวะแบบไหนนะที่ฉันอยู่ใน flow เดียวกันกับจักรวาล และจักรวาลก็จะส่งเงินมาให้ฉันแบบง่ายๆสบายๆโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนหาเอาไหมแบบอยู่เฉยๆเงินก็เข้ามาอยู่เฉยๆก็มีคนเอาเงินมาให้อยู่เฉยๆก็แบบเฮ้ยอันนู้นก็เข้ามาอันนี้ก็เข้ามาทำให้เราได้เงินอย่างง่ายๆสบายๆเลยเอาไหม อยู่ดีๆก็มีคนโทรมาบอกว่าเนี่ย ตอนนี้นะเครดิตคุณดีมากเลยในบัญชีเนี่ยทางธนาคารเนี่ยอยากที่จะให้เงินของคุณไปหมุนเวียนในระบบมากขึ้น เรื่องนี้มันก็เกิดขึ้นกับปุ่มนะอยากรู้ปะว่าจะต้องอยู่ในคลื่นแบบไหนถึงจะได้โอเคอยากรู้แล้วไปเลยนะ หนึ่งเมื่อคุณเซตเป้าหมายใช่ไหมเมื่อคุณสั่งจักรวาลไปแล้วว่าสมมติคุณจะต้องการเงิน 500,000 อันนี้ผมทำกับตัวผมเองนะผมสั่งจักรวาลว่าฉันต้องการเงิน 500,000 ไม่ว่าวิธีใดก็แล้วแต่เราไม่จำกัดนะคะอันนี้เนี่ยเคล็ดลับนี้ก็คือว่าสมมติคุณขายของอยู่นะขอให้เงินเดือนนี้มาจากการขายของได้ 5,000 กำไร 5,000 นะกำไร 5,000 นะ คือคุณกำลัง จำกัดจักรวาลว่าคุณจะต้องได้เงินมาในช่องทางเดียวคุณอย่าลืมว่าจักรวาลนี้ฉลาดกว่าคุณเยอะและเงินในโลกและจักรวาลนี้เนี่ยมันมาได้จากหลากหลายทิศทางหลากหลายช่องทางไม่จำเป็นว่ามันจะมาจากสัมมาอาชีพของคุณอย่างเดียวนะถ้าหากว่าคุณกำลังทำงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่คุณลองหาอาชีพเสริมหรือหาอะไรก็ได้ที่แบบอยู่ใกล้ตัวหาของในบ้านที่ดูมีมูลค่าเอาไปเทรดมันก็เป็นราคามันก็เป็นเงินขึ้นมาถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจำกัดจักรวาลว่าคุณจะต้องหาเงินจากช่องทางเดียวที่คุณนั้นสั่งจักรวาลไปเพราะฉะนั้นคุณเปิดกว้างเลยแล้วก็คุณฟรีละและสองนะเมื่อคุณสั่งไปแล้วคุณก็ลันลาคำว่าลันลาในที่นี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าลันลาคืออะไรคะครูคือแบบ จะให้ลันลาได้ยังไงในเมื่อเงินในบัญชีมันเป็นศูนย์อยู่หรือจะให้ลันลาได้ไงในเมื่อแบบอีกไม่กี่วันจะต้องจ่ายนู่นนี่นั่นแล้วลืมมันไปคุณห้ามเอาพลังงานของคุณไปใส่ใจหรือไปโฟกัสในสิ่งที่คุณกำลังที่ชาวบ้านเรียกว่าหนี้สมมติว่าคุณเป็นหนี้อยู่คุณลืมไปได้เลย เพราะยิ่งคุณคิดถึงมันมันยิ่งขยายขยายขยายมันจะยิ่งโฟกัสพลังงานว่าคุณเป็นหนี้มันก็จะยิ่งดึงดูดดึงดูดดึงดูดมามากขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะจักรวาลเนี่ยเขารู้แต่ความรู้สึกของคุณใช่ปะเมื่อคุณรู้สึกเป็นหนี้เนี่ยหนึ่งภาวะของคุณคือขาดแคลนถูกปะหรือตอนนี้คุณกำลังในบัญชีของคุณเป็นศูนย์แปลว่าคุณกำลังขาดแคลนอยู่ใช่ไหมเมื่อคุณขาดแคลนแล้วคุณส่งคลื่น vibration นี้ไปยังจักรวาลจักรวาลเขารับรู้แต่คลื่นพลังงานเขาไม่ได้รับรู้คำพูดหรือความรู้สึกคุณที่แท้จริงว่าคุณอยากจะได้เงินมาใช้หนี้เขาได้ยินแต่ความขาดแคลนหรือความเป็นหนี้ของคุณเท่านั้นเพราะฉะนั้นหยุดคิดถึงมันถ้าคุณกำลังเป็นอยู่นะคุณหยุดคิดถึงมันเด็ดขาดห้ามคิดถึงมันเด็ดขาดคุณมีหน้าที่อย่างเดียวนะที่จะสวมวิญญาณนะเหมือนคุณเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่คุณกำลังไป casting บทละครเป็นคนรวยนะเป็นคุณนายเป็นเศรษฐีเป็นอาเซียเป็นอาซอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือว่าคุณจะเป็น cast เป็นลูกคุณก็ได้นะแล้วแต่ว่าคุณอยากจะ cast เป็นตัวละครอะไรแต่คุณห้าม cast เป็นแบบว่า ป้าเข็นรถเข็นขายของตรากตรำอันนี้คุณไม่ต้องไป cast ตัวนั้นนะไม่จำเป็นนะคุณห้ามใส่ feeling นั้นเด็ดขาด เพราะนั่นคือ feeling ของความขาดแคลนนะคะผมไม่ได้ว่าหรือว่าดูถูกสัมมาอาชีพอะไรนะกำลังจะเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพนะว่าสมมติคุณ cast เป็นลูกคุณถ้าคุณ cast เป็นคุณนายเนี่ยคุณจะเข้าไปในฉากแล้วคุณจะเซตบุคลิกภาพของคุณยังไงคุณเป็นคุณนายคุณจะนั่งห่อเหี่ยวคอตกแบบนั่งกุมขมับอย่างนี้ไหมไม่มีคุณไปดูได้เลยคุณนายก็จะเดินคอชัดๆนะ หรือว่าจะไปซื้ออะไรก็ซื้อได้โดยที่แบบอันนี้ก็เอาอันนี้ก็เอา feeling ประมาณนี้การเป็นแบบคนรวยนะเขาสวม feeling ยังไงคุณ cast บทบาทนั้นนะคุณ casting ไปเลยแล้วคุณก็ role play เล่นเป็นคนคนนั้นเมื่อคุณ role play เล่นเป็นคนคนนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าให้คุณใช้เงินแบบนั้นแต่ให้คุณสวมว่าฉันมีเหลือเฟือฉันมีอย่างมั่งคั่งนะทุกครั้งนะเวลาผมต้องการเงินจากจักรวาลนะ แล้วถ้าสมมติว่าตอนนั้นน่ะมันแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าเงินมันร่อยหรอขาดสภาพคล่องนะกูใช้วิธีนี้ตลอดว่า ไม่เป็นไรฉันไว้ใจคำนี้สำคัญไว้วางใจจักรวาลไม่ได้เชื่อในสิ่งที่มองเห็นอยู่ตรงหน้าแต่เชื่อในศักยภาพและไว้วางใจว่าฉันเนี่ยแหละคือคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแน่นอนเพราะอันนี้เราใส่โปรแกรมจิตลงไปในจิตใต้สำนึกเราทุกวันใช่ไหมคะเมื่อเราทำแบบนี้ทุกๆวันแล้วเนี่ยจิตใต้สำนึกของเราและสมองของเราและยิ่งเรา role play เป็นคนคนนั้นแล้วเราใช้จินตนาการเห็นภาพว่าเราเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยสมองอย่างที่ผมบอกว่ามันจะไม่รู้หรอกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเป็นในปัจจุบันหรืออนาคตคือในจักรวาลนี้มีเวลาเดียวก็คือปัจจุบันถูกไหมในเมื่อคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอนาคตคุณต้องเปลี่ยนจากปัจจุบันอันนี้ผมพูดเสมอนะคุณต้อง acting ว่าคุณนั้นเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าคุณได้เงิน 500,000 คุณจะรู้สึกยังไงคุณ act ไปเลยเฮ้ยขอบคุณมากฉันได้เงิน 500,000 แต่คุณไม่ต้องไปนั่งแบบจดจ่อว่าเฮ้ยเงิน 500,000 มันจะมาจากไหนมันจะมาจากไหนวะสิ่งที่ผมทำนะคือสั่งว่าโอเคแล้วตอนนั้นเนี่ยคือต้องการใช้เงินจำนวนหนึ่งเลยนะก็เลยขอเงินไปจำนวน 500,000 แล้วก็คือถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็จะแบบจะเครียดละจะทำยังไงดีว่าจะหาเงินทันไหมจะอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นภาวะของความขาดแคลนนี่คือภาวะของความขาดแคลนและเมื่อไหร่จะมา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 นะเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาจะมาทางไหนจะมายังไงเมื่อไหร่โอ้จะทันไหมนี่ก็ยิ่งขาดแคลนยิ่งทวีคูณความขาดแคลนขาดแคลนขาดแคลนแล้วมันจะได้ยังไงในเมื่อตัวคุณนั้นยังเป็นความขาดแคลนอยู่เลยนะถ้าสมมติว่าคุณต้องการเงิน 500,000 สบายแล้วได้แล้วมาแล้วเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากจินตนาการไปต่อเลยว่าฉันจะใช้อะไรฉันจะเอาไปจ่ายอะไรแล้วฉันจะมีเงินเหลือแล้วฉันจะเอาไปซื้ออะไรเพิ่มหรือว่าฉันจะเก็บเงินจำนวนเท่าไหร่คุณจินตนาการเสร็จแล้วคุณก็ฟินมีความสุขจบ แล้วระหว่างวันคุณก็ไปใช้ชีวิตปกติ โดยที่คุณลืมไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องนี้นะ คุณก็แค่อยู่ในความ vibration ว่าเฮ้ยฉันมีเงินในบัญชีละ500,000แล้วก็แบบโอเค คุณจะต้องสวมวิญญาณนักแสดงแบบว่าตุ๊กตาทองเนี่ยให้คุณเนี่ยเข้าไปอยู่ในบทบาทนั้นจริงๆ และผมก็ได้โทรศัพท์จากธนาคารว่าสวัสดีค่ะดิฉันติดต่อจากธนาคารตึ๊ดๆๆเป็นธนาคารจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเครดิต บูโรหรือว่าอะไรที่เป็นแบบว่าอย่าไปกู้นะคะนอกระบบหรือว่าอะไรนั้นดอกเบี้ยมันมหาโหดนะธนาคารก็บอกว่าเนี่ยในการเดินบัญชีของคุณนั้นเนี่ยมันแบบว่าโอเคนะแล้วช่วงนี้มันมีโควิดนะทางธนาคารก็มีข้อเสนอนะคะสำหรับลูกค้าที่จะให้วงเงินสินเชื่อนะคะจำนวน1 ล้านบาทนะอ่ะเขาก็เสนอมาใช่ปะเราก็คุยกับเขาแล้วก็มั่นใจว่าเป็นของธนาคารจริงๆนะก็เลยอยู่ดีๆแล้วคุณเชื่อป่ะอยู่ดีๆเงินก็เข้ามาในบัญชีคือธนาคารเบ็ดเสร็จจากการคุยอ่ะ5 นาทีดึงดูดเงิน 500,000 5 นาทีเขาเสนอมาล้านหนึ่งเนาะซึ่งมันก็เกินจำนวนที่เราต้องการอ่ะแล้วเราก็ไม่ได้ต้องการจะใช้อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าเราต้องการเงินก้อนตอนตรงนั้นอ่ะเราก็โอเคก็คือล้านลาแล้วคุณรู้ไหมว่าตอนที่โทรศัพท์มาเนี่ยอยู่ในคลื่นสภาวะไหนรู้ปะเดินช้อปปิ้งอยู่จ้าคือเดินช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตคือก็ไปซื้อของตามปกตินั่นแหละแต่มันไม่ได้กังวลไงว่าฉันจะเอาเงินไหนจ่ายแล้วถ้าฉันจะใช้ตรงนี้ไปเยอะแล้วฉันจะมีเงินเหลือหรอแล้วถ้าฉันจ่ายตรงนี้ไปแล้วเงินในอนาคตของฉันมันจะหมดไหมมันไม่ได้มีสภาวะนั้นไงคะ คุณจำไว้นะเงินน่ะเวลามันยิ่งวิ่งออกไปมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณแต่คุณต้องรู้เทคนิคในการสั่งมันว่าขอบคุณมากที่เงินเนี่ยมันหลั่งไหลเข้ามาหาฉันขอบคุณเงินมากที่ไปช่วยดึงเพื่อนมาเนี่ยออกไปปุ๊บนะเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเพื่อนๆกลับมาในกระเป๋าฉันอย่างมั่งคั่งเหลือเฟือเหมือนเดิมเพราะฉันเนี่ยเป็นคนมั่งคั่งเหลือเฟืออยู่แล้วเนี่ยแค่คุณ affirmation แบบเนี้ยแล้วคุณใส่ความลันลาคุณก็ไปตอนนั้นก็เดินเดินเข็นรถซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ก็โอเคลันลามากอยู่ดีอ้าวโทรศัพท์มาอ้าวอีก5 นาทีเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันอยู่ในคลื่นของความสุขความสบายใจและที่สำคัญคือปล่อยวางและไว้วางใจในจักรวาลนะคะสิ่งนี้เนี่ยโคตรสำคัญเลยนะนี่ครูคายตะขาบให้เลยนะว่าแบบคีย์คืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลิกถามนะว่าเมื่อไหร่ ยังไงมายังไงวะแล้วเงินนะจะบอกให้ว่าแล้วทุกครั้งที่ทำแบบนี้นะไม่ว่าจะเงินหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านทำแบบเนี้ยมันได้ทุกครั้ง แล้วก็อยู่ดีๆก็มีคนโทรมาออเดอร์ของอยู่ดีคนก็โอนเงินมาให้อยู่ดีๆก็เฮ้ยของในบ้านอันนี้อยู่ดีก็มีมูลค่าขึ้นมาคือทุกอย่างเลยนะรอบๆตัวเราเนี่ยมันมีมูลค่ามากมายมหาศาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจงมองหาเมื่อคุณมองหาคุณจะเห็นมันนะแล้วคุณก็ขายตัวเองไม่ใช่ขายตัวนะ <laughs> ขายตัวเองหมายถึงว่าขายศักยภาพในตัวคุณถ้าวันนี้คุณยังมองไม่เห็นศักยภาพในตัวเองนะคะคือคุณแปลว่าคุณนั้นกำลังขาดแคลนการเห็นคุณค่าที่ตัวคุณนั้นเนี่ยมีมูลค่าและมีคุณค่ามากมายมหาศาลอย่างไรใครถนัดอะไรใครถนัดช่างซ่อมคุณอาจจะรับจ็อบเสริมอาจจะไปโพสต์หรืออาจจะแปะประกาศหรือใครถนัดทำอาหารทำขนมคุณก็ลองทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะเพราะครูเองก็ยังครูเป็นคนรักการทำขนมครูก็ทำครูเริ่มจากการทำเอาไปแจกให้กับโรงพยาบาลแล้วเมื่อก็แบบให้กับคนรอบๆข้างชิมแล้วมันพอมันอร่อย เสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนสั่งเห็นไหมมันก็กลายเป็นรายได้มันเริ่มจาก passion ของเรานะว่าเรารักแล้วก็ทำอะไรนี่ครูให้ key หมดเลยนะไม่ใช่แค่แบบว่านั่งภาวนาขออย่างเดียวนะว่าเมื่อไหร่เงินจะมานะอันนี้ครูให้ key เลยนะว่าคุณจงมองหาและเห็นคุณค่าในตนเองและคุณชอบอะไรคุณทำมันไปเถอะคุณทำไปด้วยความรักนะไม่ใช่ทำด้วยความขาดแคลนนะ คุณใส่ energy ของความรักลงไปนะและใส่ energy ว่าเฮ้ยฉันอยากให้คนที่ฉันรักเนี่ยได้กินขนมอร่อยนะไหนฉันลองทำขึ้นมาสิเฮ้ยฉันอยากให้คนนั้นได้ชิมของดีๆนะแล้วพอคนเหล่านั้นเนี่ยเขาได้กินได้ชิมนะก็ปากต่อปากเห็นไหมหรือคุณจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียก็ได้เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียเยอะแยะนะคะคุณจะลงไปโพสต์ขายใน Shopee Lazada Instagram Facebook หรือคุณจะไลฟ์ขายของก็ได้อะไรที่คุณมีอยู่ในตัวคุณดึงมันออกมานะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณถนัดอะไรอ่ะคุณชอบอะไรอ่ะถ้าสมมุติคุณลองย้อนกลับไปในวัยเด็กได้แล้วว่าแบบเฮ้ยตอนที่ครูให้เขียนว่าอาชีพในฝันของฉันเนี่ยคืออะไรไหนลองกลับไปดูซิว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นไปได้ไหมวะและหรือหาอะไรที่ใกล้เคียงกับความรักและความชอบหรือว่า passion หรือความสามารถพิเศษของคุณดูนะคะและนั่นนะคือช่องทางในการหาเงินในการทำเงินนะเงินนะมันมีอยู่ในอากาศมั่งคั่งเหลือเฟือเหมือนลมหายใจของเราทุกคนแต่ทำไมเงินไม่เข้ามาหาคุณเพราะว่าคุณนั้นขาดแคลนคุณไม่ได้ทำตัวสอดคล้องไม่ได้อยู่ในคลื่น High Vibration ที่เงินมันจะหลั่งไหลมาเงินอยู่กับใครเงินอยู่กับคนที่มีความสุขเงินอยู่กับใครเงินอยู่กับคนที่อยู่ในคลื่น High Vibration ที่อยู่ในสูงเท่านั้นนะคนที่มีความสุขจากภายในล้นออกมาภายนอกนะเงินมันถึงจะเข้ามาไร้ความกังวลเรื่องเงิน เมื่อไหร่ที่คุณวางใจแล้วช่างแม่งเอาง่ายๆกูช่างแม่งละกูไม่สนใจละกูจะยังไงก็แล้วแต่ช่างแม่งละ นี่มันเหมือนแบบสมมุติว่านี่เป็นเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรดีอะ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณแล้วคุณทิ้งไพ่ไปแล้วคุณต้องมั่นใจแล้วว่าช่างแม่งกูเทหมดหน้าตักละนึกออกปะว่าแบบกูมั่นใจแล้วว่าจักรวาลต้องอยู่ข้างฉันแน่นอนคือไม่ใช่ว่า คุณเพิ่งมาใช้กฎแรงดึงดูดแล้วคุณแบบอยู่ดีคุณเทหมดหน้าตักนะคุณจะต้องไปปรับคลื่น High Vibration ของคุณก่อนนะคุณจะต้องปรับจากภายในของคุณก่อนนะคะแล้วอยากจะรู้ไหมว่าปรับภายในอย่างไรนะกำลังจะมีคอร์สนะอันนี้นี่คือแบบจะบอกหมดเลยปรับภายในอย่างไรนะที่จะอยู่ในคลื่นเดียวกับจักรวาลไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ความรักของคนในครอบครัวนะหรือการที่จะดึงดูดคู่ชีวิตดึงดูดเงินดึงดูดสุขภาพที่ดีดึงดูดอะไรก็ได้เป็นมนุษย์ที่แบบเสกได้ทุกอย่างมันทำยังไงนะปรับขึ้นยังไงเทคนิคคืออะไรและนั่งจูนจิตจักรวาลทำยังไงมันต้องเครียดหรือต้องทำอะไรมันอันนั้นจะอยู่ในคอร์สออนไลน์นะคะอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนี่ที่ให้เนี่ยก็คือยิ่งกว่าคายตะขาบแล้วนะเพราะว่าจริงๆก็บอกแทบทุกอย่างแล้วว่า key คืออะไรแต่อันนั้นมันจะลง detail แล้วก็บอกการทำทุกอย่างเป็นขั้นตอนที่ละเอียดนะแล้วก็จะมีการถามตอบกันได้นะคะกับนักเรียนในคอร์สนะอันนั้นครูเนี่ยจะเปิดคอร์สออนไลน์นะคะเพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะจะมีโปรโมชั่นมาให้กับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะคะราคา Early Bird นะต้องรีบลงนะคะเพราะว่าแบบถูกมากสภาพไม่ลงก็คือแบบโอย ไม่ได้ละป้าต้องลงแล้วนะราคาแบบนี้คือถูกสุดๆนะ ครูนำความรู้นะคะจากที่ครูเรียนมาทั้งในประเทศต่างประเทศนะคะ รวมเหมือนแบบเอารวมหัวกะทิอ่ะอันนี้ครูคั้นเป็นแบบคั้นน้ำกะทิที่เป็นแบบมีแต่หัวหัวแล้วนะไม่มีหางเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้มข้นแน่นอนแล้วทุกคนเอาไปใช้รับรองว่าปังปุริเย่ทุกคนนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะใครกำลังต้องการดึงดูดเงินนะคะลองไปปรับคลื่นตัวเองอย่างที่ครูบอกนะและอยู่ในคลื่นของความไว้วางใจและสวมว่าคุณเป็นคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ในคลื่นของความสุขนะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะให้คุณรู้ไว้เสมอว่าเงินนั้นเนี่ยมันอยู่ในอากาศมั่งคั่งเหลือเฟือเงินนั้นเนี่ยมันจะเข้าหาคนที่คู่ควรกับเงินเพราะฉะนั้นคุณคือคนที่คู่ควรกับเงินเช่นกันนะคะถ้าหากว่าคุณเจอคลิปนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอนนะครูเป็นกำลังใจให้นะคะและหวังว่านะทุกคนเอาไปใช้แล้วเนี่ยก็จะดึงดูดเงินมาได้อย่างแน่นอนนะคะครูมั่นใจนะรับรองนะอย่าอยู่ในคลื่นว่าเมื่อไหร่นะคุณตัดคำนี้ไปได้เลยนะคุณจงไว้ใจยิ่งคุณไว้ใจเท่าไหร่คุณมีความสุขเท่าไหร่คุณปรับคลื่นตัวเองได้มากเท่าไหร่นะคะคุณก็จะยิ่งได้รับมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นนะคะครูเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดนะคอนเทนต์แพงแพงแพงมากแพงมหาศาลแพงมากซื้อไม่ไหวแบบนี้นะมาให้กับทุกคนอีกนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ